แป๊บหนึ่งนะคะ เออ อัดก็จะเป็นรูปแบบแนวนอนเท่านั้น มาค่ะทุกคนเราอัดไลฟ์กันดีกว่าค่ะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่เกม Wild Rift นะคะ เดี๋ยวทุกคนก็จะใครมีส่วนร่วมในไลฟ์นี้เราจะก็จะเอาไปแปะใน YouTube Channel เราด้วยนะทุกคนหรือว่าเราจะไปลงช่องหลักกันนะคะ จะอัดไลฟ์ไปแล้วนะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เป็นกำลังใจส่งของขวัญกันได้นะทุกคนสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะโอ๊ยไม่รู้จะพูดอะไรเธอโอ๊ยเหนื่อย ดึกแล้วใครกินข้าวกันยังอ่ะทุกคนทานข้าวกันยังคะดึกแล้วทานข้าวกันยังเอ่ยพี่มี่น่ารักไหม skin นี้พูดสิ <coughs> น่ารักไหมน่ารักไหมพี่มี่ เฮ้ยเอา skin มาสู้กันเวอร์มาค่ะเราจะมาเล่นนอนกวางกันค่ะทุกคน
เรื่องราวข้างนอกมันช่างวุ่นวาย ในโลกที่มีแค่เธอกับฉัน พระจันทร์ ลองใช้เวลาด้วยกันไม่สนใคร อยู่กับฉันได้ไหม มานั่งมองพระจันทร์ด้วยกัน ไม่ต้องไปสนข้างนอกไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนนะ ง่าย
กับฉันคืนนี้เรานับดาวด้วยกันเป็นหมดพระจันทร์อยู่กับฉันได้หรือเปล่า
พี่มี่พี่มี่มันมาเวทป่าน้องพี่มี่ลงมาก่อน มาไหมเนี่ยไม่มาไม่มา โอเค โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะลิเลีย อันนี้คือ บุญตามากปกติจะไม่เล่นป่านะคะแต่ว่ามี skin ก็เลยเล่นเชิด เลิศปะ เนาะ เชิดปะ น่ารักมากเลยอ่ะอ้าน้องกวาง น้องกวางน้องกวางน้องกวาง
ข้างนอกมันช่างวุ่นวาย ในโลกที่มีแค่เธอกับฉัน
นี่แน่ skin winter ค่ะฤดูหนาวเธอน่ารักมาก
ลองใช้เวลาด้วยกันไม่สนใคร อยู่กับฉันได้ไหมมานั่งมองพระจันทร์ด้วยกัน ไม่ต้อง
นี่ตัวนี้น่ารักมากเลยนะทุกคนน้องชื่อลิเลียนะคะ น่ารักไหมทุกคน skin winter ฤดูหนาวค่ะ
เราเหมือนกับฝัน ที่เรา
รถพี่มีรถมาก อ้าว อ้ายอีหอยแมว ฟาร์มชาไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรอ่ะทุกคน นี่แน่ตอนนี้เราต้องชนะตอนนี้ต้องชนะเพราะว่าเราจะไปลง YouTube Channel เธอ เราจะไปลง YouTube กันนะคะทุกคนใครส่งของขวัญหรือว่ามาเมาส์มอยกันได้นะคะเฮ้ แล้วฉันได้อะไรได้ไงอ่ะ
กับฉันได้ไหมมานั่งมองพระจันทร์ด้วยกัน
<coughs> สวัสดีนะครับ
อยู่กับฉันได้ไหมในคืนนี้ของเราเหมือนกับฝัน
นี่ปล่อยลูกบอลไปเลย เรามีบูบัฟอยู่นะทุกคนได้อยู่ นี่แน่ทุบไปเลย ดีฮะ สมัย นี่ไง ปาฏิหาริย์มากเธอ ฉันเล่นป่าค่ะ ยังไงคะ ภาพหายากนะคะทุกคน พี่มี่เดี๋ยวหนูขึ้นไปแป๊บหนึ่งนะ หนูเอาอันนี้ก่อน หนูตีอันนี้แป๊บนึง เฮ้ย ได้ปะ อุ้ย ไม่ได้อ่ะ skill ไม่แรงพอ แล้วกลับบ้านแป๊บนึงค่ะทุกคน ขอโทษนะคะที่ฉันตบตา ไม่ทราบว่าคุณมีปัญหาอะไร เปิดเพลงพี่โบกี้กันดีกว่าค่ะทุกคน ไอดอลเวอร์ในการร้อง ฉันเองชเชซิมิดาโอ้ใครฮิวอ่ะ พี่มี่หรอ พี่มี่อีกแล้วหรอวายแรงไปปะ พี่ชายน้องแรงไปเปล่า ให้น้องมีซีนบ้าง
ไม่ว่าจะพยายามเท่าไร มากมาย ยากที่จะปรับรักมันให้ได้
เดี๋ยวนะ ทำไมอันนี้มาเกิดตรงนี้อะ ทำไมของให้เก็บมีตรงนี้
โลกของฉันใบเดิมก็ยังหมุนหา เหมือนยังรอเวลา จะกลับมาแก้ไข ทำความเข้าใจ ว่าเรานั้นคงเปลี่ยนใครไม่ได้
กลางหายนะทุกคน
ให้ได้เรียน
บอกใครคะ
ยินดีกับรักครั้งใหม่ รู้ไหมเธอน่ะเปลี่ยนไปมากเลย
อ้าว อีกอีกแล้ววะโอ๊ย โอ้ย
ทุกช่วงเวลา วันนี้ที่เห็นจะเปลี่ยนเพื่อเขา
นี่แน่ โอ้ล่างโดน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 
พอเข้าใจฉันไม่สำคัญ เธอคงให้กันโดยไม่ต้องขอ
อุ้ยโอเคมามาช่วยร่างทันก็พอใจละ
มา
ไม่พอ อุ้ยเอาตัวอะไรดีเอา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 อันนี้ปะ เฮกก่อนแล้วกันเนาะ ฉันไปเอาเฮกก่อนหล่อน กาเลนน่ะกาเลนไหม เอาเฮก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  เฮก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  เราไม่ได้มังกรเราก็เอาเฮกค่ะ
ให้กับฉัน
สวัสดีนะคะทุกคนโอ้ยน้องเจ้าแหน่งสวัสดีนะคะ เจ้าแหน่งคือดูนานมากเลยอ่ะขอบคุณนะที่อยู่เป็นเพื่อนนะคะ เขาให้กันโดยที่ไม่ต้องขอไม่ต้องขอ โอ้พี่มี่จบละ ยินดีกับรักครั้งใหม่ โอ้ย โอ้ยน้องโดนน้องโดนน้องโดน ไป ได้ผ่านกันมาในทุกช่วงเวลา โอ้ยมันเอาบูบับน้องไปแล้วอะ พอเข้าใจฉันไม่สำคัญ ให้กันโดยไม่ต้องขอ มาอัญเชิญเฮกมาแล้ว เอาบนไปเลยเอาบนไปเลย โอ้ย จบแล้ว การเรียนแรงมากเถอะยังไงคะ การเรียนแรงอ่ะ บีนะไม่มีบูบับ ชูแพนสวัสดีนะครับ เขาก็ ขอฟาร์มก่อนนะทุกคนเดี๋ยวจะไปแกงนะจะไม่มีของอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้ ได้ผ่านกันมาในทุกช่วงเวลา เฮ้ยหมอลำมาว่ะ มันสิแรงได้จังได้ อืม โหการเล่นแรงมาก ไม่ไหวเถอะ ฮะไปเฮ้เบ้เฮ้เบ้เฮ้เบ้ ว้าย อุ้ย โอ้ยการเล่นแรงจังอะ การเล่นออก damage อะ ไม่ได้ปะ จะไปแกงบนดีกว่าวะ อุ้ยอุ้ยยังไงยังไง ว้ายว้ายบนเออลดเออเออ อุ้ยนิดเดียวนิดเดียวพี่มี่นิดเดียว เซนหน้าเซนหน้า อุ้ยเซนเดสซิกมา
แป้งเราไปถึงปลายแหลมแล้วก็ร่วงก็โรย
เฮ้ยการเรน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรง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  อุ้ยโอ้โหแรง การเรนแรงจังวะ โหการเรนเกิดแหละ หล่อนการเรนเกิดอะ ยังไง พี่มี่การเรนมันเกิดอะ ดูดิ หกศูนย์อะ แต่สกอร์เท่ากันนะคืออะไรวะ งั้นน้องฟาร์มก่อนแล้วกันนะโอเคปะ มังกรมังกรมังกร มากวยเป็นนี้โอ้โห จบมันได้ไปแล้วมังกร ดูวากาเลน เป็นดาวไปเลยดิ ถ้ามีการเล่นเล่นยากมากเลยอ่ะ น้องไปฟาร์มก่อนนะทุกคนแจ็คไปฟาร์มแป๊บหนึงสวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับนะคะทุกคน แล้วเปิดหมอลำเวอร์คืออะไร ออร่าออร่านะมากเลย ออรงออร่า เฮ้ยกาเรนอยู่แถวนี้ปะ ออรงออร่า มันอ้ามันด้ามันอ้าแป๊บนึงจะกลับไปเอาของแป๊บ มันอ้า นี่แสบตาแล้วหนึ่ง ต้องออกตัดเลือดก่อนออกตัดเลือดเล็กน้อยแป๊บหนึ่งค่ะ มาบาลอนเหรออุ้ยกาเรน มันแจ้งกันเหลือเกิน เลิศเอแค ได้ ลุมลุมได้ไหม โอ้ยรับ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  การเรียนแรงมากทุกคน แล้วไปฉี่แป๊บนึงค่ะทุกคนแป๊บนึงนะคะไปฉี่แป๊บนึง มาแล้ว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 ทุกคนมาแล้วมาแล้วค่ะ It's come back ค่ะ โหแต่แจ็คตีใครไม่เข้าเลยอ่ะสวัสดีนะคะ แสบตาแสบตา เขาได้บาลอนด้วยอ่ะ จะชนะไหมเนี่ยตาหน้าก็ซ้ำเหมือนเดิมจบตอนนี้มาลอง ยอม จะไม่ยอมยังไง โอ้ยอารมณ์ มันจะ เกินรอก่อนได้ไหมล่ะ โหแรงมากกาเลนอะ กาเลนสิบสองศูนย์ โอ้สู้ไม่ไหวอ่ะมันแรงอ่ะกาเลนอ่ะ หรือเราจะตัวนี้ใหม่ จบบูดมาก